สบายดีสวัสดีค่ะพี PPFC ท,ทุกท,ทุกท่านทุกคนคะวันนี้เฮาก็มาตลาดคือเกา่าคือเดิมจ้าโอ้โหออนบอกเลยว่าเวลาออนเดบไปยางนะ่นะออนจะแถบจะเลาะทัวทา้าวว่าสื่อเลยบอกปฏิสือนะทุกคนเลาะเบิง่งราคามันก่อนแล้วค่อยซื้อ <laughs> ทุกคนจะเป็นคืออ่อนบอกคือนอนตลาดบางแคก่ะเป็นที่หูหูอยู่แล้วนะคล้องมันถือคล้องมันแบบ มันแบบราคาทึกๆอ่ะแบบพวกพักพวกยั่งอะนะถ้าผู้ได้ไปอ่ะสีหูเลยอ่ะกระลำปีนี้โลละยี่สิบโลละยี่สิบบาทบ้างบออนะอ่าบ้างบอนกะในตลาดเดียวกันนะบ้างบอนกะโลละยี่สามยี่สิบห้าแล้วก็โลละยสิบแปดบาทเนาะทุกคนคือแบบอ้อนบอกเลยว่าเวลาอ้อนได้ไปนนะอ้อนก็นจะเห็นแต่ละหารแต่ละหารราคาแต่ละแบบนะเห็นแบบแตกต่างกันไปแต่ก็เข้ากระโบ เข้ากับบาคล้ายแพงกเนะทุกคนเข้ากับคือวา่านอะไรก็จะมีแล้วค่ะแตกต่งงางกันไปอันนี้คือตลาดข้างในนะทุกคนแต่ว่าถาผูาไ้ได้ปประมาณเทียงหรือบายนะ่ะข้างในเขาจะปิดเปแล้วเขาจะเปิดแค่่วงเสาเนาะน,นี่ก็จะมีหอยหอยแมงผู้เนาะโลละสามสิบห้าบาทมีแต่ตัวใหญ่ๆนะทุกคนแล้วก็มีปลามีมูซับมีอันนั้นละค่ะกะ แล้วก็มีปานิ่นโนโลละสามสิบแปดโนลละสามสิบหาโอ้ทุกคนบางคนเข้าแบบสื่อไปขายนะทุกคนเข้าสื่อไปขายคือคนกน็คือเห็นอะไรทุกคนยางแทจบจะบดไอจ่ายเงี้ยมือสาวในแต่ละคนแก่หืมถือแบบบุลุงตุงนั่งเนาะแต่ละคนก็นแบบนนกนเขาก็มาจับใจใส่สอยอะนะเป็นเรื่องธรรมดาะลยนะผู้ได้แก่อดยเฉวานนาทิตย,ยุดงานกับมาหาสือ่อหันสื่อนีแล้วก็มีโกบโลละลอยน้ำเนาะเพื่อนขาย พวกหมูพวงยังกับเพิ่นกระไยบ่แพงโนโลละแปดสิบโลละหกสิบหมูซับนอหมูซับก็จะมีไรคันว่ามีน้ำมันแนนกโลละหกสิบหมูซับนะคันว่ามีแต่เนื้อกะโลละเจ็ดสิบหาหรือแปดสิบขึ้นไปนี่แหละทุกคนแล้วก็มีเนื้อวัวน้ำเนาะเนื้อวัวนี่ก็มีมีมีมรหลานแต่ก่อนอ่อนค่ะซื้ออยู่แต่เดี๋ยวนี้แบบว่ากินแล้วมันเจ็บเขยวนะทุกคนอ่อนก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อ พวกป้าอ่ะอันนี้ป้าช่อนเนาะป้าช่อนก็จะมีลายละคาะรูละร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันแบบอ่อนบ่มากแบบว่าอ่อนบ่มากป้าคอมันตายนะป้าช่อนทุกคนมันตายอ่อนกันเลยบ่มากอ่อนอยากกินปลาสดๆแต่บ่บ่อยากอันนตัวอยากกินตัวใหญ่อยากกินตัวน่อยๆนะตัวใหญ่มันบ่เซียมันใหญ่โหดบ่ก้ากินนะทุกคน นี่แล้วก็มีหมูหลาน,นี่เนาะอืมนี่นี่เนี่ยหลาน,นี่ออนกับซื้อประจําแล้วก็มีปลาทูเนาะปลาทูก็สามารถเลือกใดได้ทุกคนเลือกใดว่าจะเอาราคาใดราคาใดอ่ะนี่แล้วก็มาฟังนี้เนาะฟังนี้ก็จะมีหลานกบก็เคยซื้อกันเนี่ยต่อคิวกันเลยอีกฝั่งนี้ก็ร้ายแน่นอนทุกคนแบบทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเฮดเนี่ยราคาเห็นบมทุกคนบทเทงลอยอ่ะพวกเครื่องไก่ก็โลละหกซิบ หกสิบหกสิบหาคันว่าเป็นพักบอกเลยว่าสิบบาทห้าบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทขึ้นไปจาคันว่าทุงละสิบบาทนี่กันเนี่ยทุกคนเห็นบอทุงละสิบบาทอันนี้คือสิบบาทเลยได้เกือบเต็มทุงหูหิวเพาเนาะโอ้กินบ่ไวดอกมันร้ายโพดเนี่ยแล้วก็ตะไคร่ตะไคร่นี่ยกำบังไงกำละสิบห้าบาทจากโบแพงเลยทางฟังนี้ก็จะมีพวกเพิ่นลายพวกเสือ้อผานะทุกคนเพิ่นลายเสือ้อผ้าเพิ่นลายเนี่ย เสื้อผ้ากับมีบ้างบอนเนาะเปินขายเปินเอามาวางขายนะสําหรับออนเนะาะมาวางขายแบบอันนั้นได้เนาะทุกคนสําหรับออนนะของคองกินกับคองกินไปเลยนะก็คือว่าะไรทุกคนมันเป็นตลาดเนาะขายยังกระถ่านะเนี่ยมาฟังนี่ก่จะมีเนาะอ่อนนะจะมากไม่ย่างหราะเบิ่งก่อนนะเนี่ยห้าบาทเองอะ่ะพักชีห้าบาทเนี่ยกําลสิบบาท กำละสิบบาทสิบ,บาทสิบ,บาทนะกําบลุ่มเลยทุกคนกําแบบหืมจักสีวาสำาไีเนี่ยอันนี้ปลาฉอนเรียงอย่างสวยงามแล้วก็พวกมักม่วงพวกมักพวกหมัก้ามเนาะมักหน้ากระเต็มแล้วก็มักอึ้บหมักฟักนี่ถูกมากะนะเนี่ยฟังมีคนกระเต็มคือกัน อันสามารถเลือกได้นอกบางคนเขาก็ไปเลือกมะนาวมายังสามารถไปเลือกเนี่ยกล้วยทุกคนกล้วยอันนั้นเขาเอิญกล้วยหอมมาทุกคนวีละสามสิบบาทอันนี้กล้วยไขวีละอ่ะยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบขึ้นไปอ่ะอ้วนมาถ้าอ่อนถือม่ได้น่ะอ่อนจะสื่อเยอะนอกเนาะกล้วยไข่กล้วยหอมนาะอ่อนกะอยากกินนะน่็อยากกินกล้วยไข่เอ้ยกล้วยหอมมาแล้วเพราะว่ามันแบบ กินหน่อยหนึ่งก็คืออิ่มไปเลยค่ะนะนี่ฟังนี้ก็เคยซื้อกันผวกก่อนจะมาซื้อเหดหูนูหรือพวกกระเทียมนะฟังนี่นะนี่มะเขือผวกหอมแดงหอมมันฝรั่งแครอดสามารถเลือกใดเลยทุกคนมามาอยู่ในเนี้สามารถเลือกใดว่าเฮาจะซื้อหลานได้หลานใดพอแต่ละลานเขาก็อันนี้ทุ้งละแปดสิบบาท ผักบุ้งจีนเนะทุกคนถุงละแปดสิบาททงเบลมเลยอ่ะอ้อน่าค่ะแบบทุกคนไปค้าเอาไปขายต่อฮะนะแต่ว่าอ้อนมามานั้นเบิ้งซื้อ <c oughs> นี่ฟังนี่ต้นหอมกำลฮะอ๋ออันนี้ถุงละห้าบาททุกคนมะเขืออีกยังสิอันนั้นขนาดนี้มะเขือถุงละหาบาทปลาฟักทองเนาะ ชิ้นละยี่สิบาทหรือโลละยี่สิบาทนั่นเองเนาะมะเขือก็เต็มต่อ่อนบอได้ซื้อมานะทุกคนอ่อ,อนหนักเนาะคันอยู่ยากกินก็ซื้อในตลาดเท่าในใน,น,นะน,น,นะน,นหน่อยอะนะซื้อมาไลยกับกินบบทั่นนะนี่ก็มะเขือหน่อยมะเขืออ่ามันจะเป็นสีม่วงสีนะั่นน่ะนะเอาแบบมะเขือกินบางคนก็กินกับแห้่มไม้่บางคนกับกินกับปนกินกับน้ำพริกยังพวกนี้เนานะนี่อันนี้พวกมันเนาะทุกคนเขาเอิญทางบานก็เอิญมันแก้วท่านี้กับเอิญมันไงก็จะมีหลายละค่ะเนาะ มันข้าวโพดมะมะม่วงฟักอย่างพวกน,นี้ฟังนี้ก็คือเกาเนาะอันนี้มีแต่มันมีแต่ฟักทองนะทางนี้แล้ก็มาพร้าวเ,เนาะเพคนขายแบบขายแบบถูกถือขายแบบขายวแบบ่าเละขายเแลบบย,แบบยบบนะในเนี่ยอ่อ,อนหมักหมักมายางหมักมายางบึงราคามันราคามันถือราคามันถืออลีในเนี่ย แต่คือคือว่าแหละมันกระถือเบิดนั่นแหละเนี่ยตะไคร่กําละสิบห้าบาทเนาะมีแต่เป็นตะหอมเนี่ยแล้วก็มะขามมะขามหนวยใหญ่มะขามดิบอ่ะสิบบาทเนาะแต่ทางออนเขาก็มาขายดอกสาวบาทแต่ว่าอันบ่คอยได้กินกินสมแห้วบ่อย้กินสม,น,สมะนะนั่นบ่ไบ้ระนี่ยี่สิบบาทกําละยี่สิบบาทมีมกกะกรูดอล้วก็มักมี้เนาะพวกขนุนพวกนาอะไรทุกคน ข้าวโพดแล้วมีกเก่าอันี้ม,มันเครือบมั้งเฮายเขาใส่เป็นทุงเป็นทุงเพราะว่าบางขังบางขังแต่ว่าอ้อนไปมันนีอ้อนไปเสาเนาะคันว่าไปซวยซวยเนี่ยเข้าเริมเก็บแล้วนะทุกคนเขาจะเริมเก็บแล้วนะเพราะว่าเขาจะเมื่อเนาะเขาจะขะเขาจะคลายแต่เสาเสาอะย่ำเสาย่มลาบ่า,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 าคนหลายแล้วก็คล้องถือลายพวกตะไคร่พวกหมักทั่วพวกหมักบัวพวกมักอึพวกมักแป้งโอ้โหทำเจ้าสีเหลือกเลยขันเจ้าดูเหลือกอ่ะ ไปโหลดทุกคนคันจะดูเหลืออ้อนย่เราแบบแบบสาวบุได้พีพีเอซียูไก่คือสิได้ไปเลยคก็เออได้เห็นแต่ละคลองราคามันถือค่ะเนาะน่ะเขาสือ่อมีแต่แนวแบบมาเคือโลละยีสบาทเนี่ยทุกคนอันนี้ล้วก็มามาเคือมาเคลือเรืองเออมาเคือคื้นอเลยมาเคือยัองจี่ตตั้มไนอมไสงมากระแสบได้มาเคือคืนอืน มีก๋วยมีอย่างเต็มเลยแต่อ,อ่อนถือบวายอ่อนก,นอก,ก,กนในใ็อยากใดไล่เลยทุกคนในใจก็อย,าาย,าย่างไดไลยแต่ว่าถือบวายสื่อแต่เท่าทีจําเป็นสื่อแต่พวกอันนั้นป้าพวกกุ้งพวกมูเนาะอ่อนไปสื่อป้ามูกุ้งแค่น,นั้นละเนาะเพราะว่าสื่อแต่เนี่ยมันจําเป็นนะไอ้ยามันกบบระบไอยอยู่ตลาดถ้ามันกระสีแพงจักน้อยเนี่ยอันนี้โลละแปดสิบห้าอันนี้เขาเอินปั๊กรกะพ่งมันรถทุกคน ค้นกุ้งโลละสองร้อยห้าสิบมันจะมีอีกหลานหนึ่งนะทุกคนที่มันไขอ่อะกุ้งอันนี้เนี่ยกุ้งที่เขาอยู่ในหมู่ร้านมุกฐานนะที่มันไข่โลละร้อยแปดสิบเนาะไข่เต็มถองเลยเหมนนะแบบอือนแบบอ่อนสดเลยนะแต่ว่าเงงนี่ยองอนก็มีเนื้อยยางเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อมานะทุกคน่ะอ่อนสื่อพักมาเนาะมีตลาดบางแคอันนี้คือโลละ คิดตามบาทนะทุกคนโลกว่าถ้าเอาขิ้หาบาทจ้าปก,กาศผก,กาศข้าบวบเิษัขโอนเลยนะนี่เนาะโตกว่าวก็ได้แอปเปิลมาแอปเปิลลูกละสามสิบห้าบาทเนาะะอ่อนกินแล้วอ่อนติดใจนะทุกคนเนื่งเจ้าก,ก็มันกรอบมันหวานนะสามลูกลอยก็เอา่อยหนึ่งเนาะเป็นละไมค่ะนะ,ะนนะถ้านีเนื้อเขายังกิงนอะ่ะแล้วก็ผิดสวนเนาะสิบบาทสลากกับอันนี้ละสามสิบแปดบาท สิบบัทอ้อนจะหายเบ้งมาทุกคนมีออนในหัวปลา่อนมากอ้อนจะเห็ดมกหมอหัวปลา่อนโลละหกสิบบาทนะทุกคนแต่ก็ปลาดุกเนาะโลละห้าสิบห้าบาทยู่ตลาดอ้อนโลละเจ็ดสิบออนก็เลยไปตลาดบางแคอยู่แล้วก็เลยซื้อมาก,ก็ได้หมูสามชั้นเนาะโลละสิบสิบบาทแต่ว่าแปดสิบแปดบาทเนาะมาถึงโลนะมีสําคัญทุกคนกุ้งกุ้งไอ้ยังสิไปถือขนาดนี้ทุกคน นี่นาโตมันกะชีแบบอ่าไม่ออนให้เบิรงนี่โตมันกืบ,บ่แม่นสิว่าได้หน่อยได้ทุกคนโลละร้อยยี่สิบบาทค่ะโอ้โหอ่อ,อ,อนเลยเวลาเอามาผัดกะเพราด้วยอยากกินตำกุ้งก็ได้เนาะนี่ตวัตวใหญ่ตัวน่อยเนาะแต่ที่สำคัญกันใหญ่เดี๋ยวไปทุกคนประมาณประมาณมือโป่งอ่อนเนาะนโอ้ อวดเยีเยมขั้นะทุกคนนี่นี่นี่อ้อนได้ปลานีมากอ้อนสื่อมาหลยอ้อนจิตใจอ่ะนีป่าบุหูว่ะป่าอีางั้แต่เห็ดแม่ขาอะไรก็สื่ออะไรก็ลืมทับนี่ยได้หูเอ้ยก็ม่นบอกอ้อนได้ดทุกคนนี่นี่นี่ป้าแบบนี้เนาะเอาข้าเอื่นป้าอย่างไม่ปลายังยี้แหละแต่อ้อนเอามาเกล่อ่ะเสียบเสียบะทุกคนมัอนอยู่ในมามาอีงั้นรสต้มโค้งยังสักอย่างอะไรนะ หอมอ่ะแสะมันเป็นปลาแหงติดใจเลยอะ่ะออนสื่ออยู่ในตลาดออนโตละสามสิบหาด้วยซีซีทเนาะแต่ว่าซื้อขนลกออนได้ซองตมาซองตมาประมาณหกสิบบาทตัวลคนทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณหกหลอยเนาะทุกคนแต่คือทิกลุ่มแต่คือสิกลุ่มอาทิตย์หนึ่งอยู่นะสิบบาทเพราะว่าได้ทั้งมูได้ทั้งปลาได้ทั้งกลุ่มมานะ กุ้เกือบปุ้งม,มาแนละ้วเพราะว่ากินสองคนพอนสมายอ้อนจะเห็ดกระเพราขาสมุนไพรเป็นต้มปลาดุกแมืนบับทุกคนยำม,มือสาวกินต,นตมม้มกินต้มยำมือแดงอ่ายำกางเว้นกกินต้มหรือบางครั้งยำมือแดงกับอาจจะป่นกินก็นได้คือเห็ดกับเพราเทือเดียวอะเมนูเดียวกินได้เบิดเหม่อเนาะอ่อนจะเห็ดจริงๆน,นะถ้าเราเบื่อบอกมันก็มีบางอนะทุกคนแต่อ่าเนื่องจากว่าเรามาอยู่นเฮากะประหยัดไปขนาดยังกะกินไปจังไหนอะ กินแบบเพื่ออยู่บริอยู่เพื่อกินนะเฮากินนานๆที่เฮาจังกินายๆเนาะแบบย่างเช่นหมูก,กระทงหมูก,กระทะเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนาะทุกคนอ่อนกับออระหยัดไปนะ <c oughs> เดี๋ยวสิบม่มีเงินกินปีใหม่เนาะทุกคน <c oughs> โอเคนอะกจากคลิปนี้อ่อนกัตบตบั้มคอตัาลาเพียงเท่านี้เดอ้อจ้ะขอขอบคุณทีเอสจี ที่รับโชครับฟังและคอยเป็นกำลังใจให้อ่อนเสมอมาเด้จเอจ้าอ่อนกะไปตลาดทุกอาทิตย์เนาะทุกคนคนไล่แห่งวันนี้อาจจะไปเสาร์เนาะไปส่งประมาณอ้อนไปประมาณเจ็ดโมงขึ้นเนาะปกติอ้อนไปเก้าโมงหรือสิบโมงโอ้โหตลาดเริ่มบไปแต่กับคนกันยังน้านเนี่ยคือเก่านะทุกคนเคตาคิดดีก็ต้องขอโทษขอตัวลาบ,บินทางนี้เด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย